งานนี้เขมรหน้าแหกยับคาบ้าน ยังไม่หยุดเคลมอีก โดนสวนกลับ หลังเพจดังกุนขแมร์เคลมทั้งหนังทั้งนักแสดงเรื่องต้มยำกุ้งเป็นของเขมร เพจดังมวยเขมรอย่างเวอร์กุนขแมร์โปรโมชั่นเคลมอีกบอกว่าหนังชื่อดังของไทยเรื่อง องค์บากใช้ศิลปะการป้องกันตัวที่มีมานานของกัมพูชา เหมือนงานนี้จะไม่จบง่ายๆสำหรับกรณีความขัดแย้งระหว่างมวยไทยกับกุนขแมร์ที่ฝ่ายหลังพยายามดึงดันจะเป็นต้นตำรับของไทยให้ได้ ล่าสุด Facebook Page เวอร์กุนขแมร์โปรโมชั่นได้โพสต์รูปที่กล่าวอ้างว่าภาพยนตร์ไทยเรื่ององค์บากได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะการป้องกันตัวของเขมรอย่างโบกตอหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อกุนขแมร์โดยนำภาพโปสเตอร์ภาพยนตร์มาเปรียบเทียบกับภาพแกะสลักบนกำแพงโบราณสถานแห่งหนึ่ง โดยภาพที่ปรากฏบนกำแพงดังกล่าวเป็นภาพที่เป็นการต่อสู้โดยพันอาวุธไว้ที่แขน ซึ่งคล้ายโปสเตอร์ของภาพยนตร์องค์บาก พร้อมเปรียบเทียบว่าภาพแกะสลักดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อ 1,000 ปีก่อน แต่ภาพยนตร์องค์บากเพิ่งผลิตขึ้นเมื่อปี 2547 โพสต์ดังกล่าวมีการพิมพ์ข้อความว่าจงแชร์เพื่อทำให้ทุกคนตาสว่างกันเถอะพี่น้อง กุนขแมร์บกตไม่อยากเตือนให้ทุกคนทราบในเรื่องนี้แต่คนไทยภูมิใจในตัวเองมากเกินไป พร้อมจินตนาการทึกทักเอาเองว่าพวกเขาเป็นบิดาแห่งศิลปะการป้องกันตัวนี้ พวกเขาแสดงถึงศิลปะการป้องกันตัวจริงๆ หลักฐานมีชัดเจนตั้งแต่ 1,000 ปีก่อนแล้ว และกล่าวอ้างว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบโบราณของพวกเขาเองอย่างชัดเจน แต่หลักฐานที่เห็นคือมีผ้าพันคอ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเขมรชัดเจน แสดงให้เห็นว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบโบราณที่ถ่ายทอดจากครูมวยชาวเขมรตั้งแต่อดีต แต่พอนักมวยบางคนโด่งดัง กลับลืมรากเหง้าว่าตัวเองมาจากไหนเพราะพวกเขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ดูตัวอย่างสุดสาครหรือสอกลิ่นมี เขาเป็นตัวแทนของมวยไทย มาชกแพ้เขมรทำให้คนไทย หาว่าเขาขายชาติ แต่ทำไมคนเขมรบางคนที่อยู่ในประเทศไทย ยอมรับเขาล่ะ ประเทศไทยอย่าไปบังคับเขาเลย สิ่งสำคัญคือเขารู้อยู่แก่ใจ เขามีสายเลือดของเขมร เขาจำยอมต้องรับใช้พวกคุณ เพื่อชื่อเสียง เพื่อให้มีข้าวกิน และเพื่อเลี้ยงครอบครัวของเขา องค์บากเป็นภาพยนตร์ไทยที่เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2546 นำแสดงโดยโทนี่จา มีเนื้อหาที่ปรากฏการใช้ศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทย ซึ่งทั้งโทนี่จา รวมถึงผู้ที่ถูกพาดพิงอย่างสุดสาครสกลิ่นมียังไม่ออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีชาวเน็ตเขมรและชาวเน็ตไทย ต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ฝั่งชาวเขมรบอกว่า ดูแค่ผ้าพันคอที่เขาสวมอยู่ มันก็แสดงถึงอัตลักษณ์ของเขมรและศิลปะการป้องกันตัวของเขมร สงสัยคนไทย สังเกตไม่เป็นหรืออย่างไร ถึงได้หยิ่งกันขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ามีวิดีโอสัมภาษณ์เก่าของจาพนม ตอนที่เขาพูดภาษาเขมรเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้แบบเขมรโปรดโพสต์ให้ด้วยจะดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนั้นเขาพูดที่โรงหนัง2ครั้งทางทีวีฉันจำได้ดี ครั้งแรกที่เขาบอกว่าโปรดสนับสนุนศิลปะการต่อสู้ของเรา ขออภัยนะที่ไม่มีวิดีโอ ครั้งที่2เขาก็บอกว่ามาสนับสนุนศิลปะการป้องกันตัวแบบดั้งเดิมของเรา วิดีโอยังมีอยู่นะว่าแต่ ถ้าไม่อยากเป็นเขมรก็ไม่ต้องพูด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณโทนี่เขาพูดเขมรได้ แต่เพื่อชื่อเสียงเขาไม่พูดอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าเขาเป็นใคร ศิลปะการต่อสู้มาจากไหนแต่ฉันเชื่อว่า ศิลปะการป้องกันตัวของเขาไม่มีคนไทยคนไหนที่จะเรียนศิลปะการป้องกันตัวได้เหมือนกับเขาแล้วแหละ โดยชาวเน็ตไทยได้เข้าไปตอบกลับว่า ในหนังคนสร้างหนังเขาจินตนาการสร้างให้เราดูแต่คนเขมรดันคิดเป็นตุเป็นตะ เอามาคิด เอาเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่เราต้องโทษหนังเรื่ององค์บากกับเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือเนี่ย ที่ทำให้กัมพูชาอยากได้ งืดหลายเขมรเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปวดหัวจริงๆกับคนประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ารูปแกะสลักในกำแพงวัดมัน 1,000 ปีจริงไหมเพราะพี่แกะใหม่เพิ่มเยอะเลย ภาพที่เห็นนี่คือแกะมา 1,000 ปีหรือแกะตอนองค์บากเข้าโรงหนังกันแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในหนังเพราะช้างโดนฆ่าแล้วเหลือแต่กระดูกมาตั้งโชว์โทนี่จาสู้แล้วตกลงไปตรงนั้น ตามบทแล้วหยิบกระดูกขึ้นมาใช้แต่ ถ้าเขามาเคลมว่าใช้เมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว เท่ากับว่าประเทศเขาฆ่าช้างเพื่อเอากระดูกมาทำอาวุธเหรอครับ อันนี้สงสัยว่าคิดแล้วยังนะจุดๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเห็นหนังต่อสู้ที่คนเขมรเล่นแนวแนวต้มยำกุ้ง ในเรื่องพูดท่าต่อสู้ไทย มีทั้งรำมวยไทย ท่ายิงธนูแต่เคลมบอกเป็นวิชามวยกุนขแมร์ผมก็งงสิครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผู้สร้างเขาก็บอกอยู่ หน้าด้านหน้าทนเคลมอยู่นั่นแหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ กระแสตีกลับซัดกันเองที่อาโกไอดอลกุนขแมร์อวดเงินบริจาค แต่ถูกชาวเขมรฟาดกลับว่าเป็นขอทาน ทีอาโก เทเซรา หนุ่มเขมรป้ายแดงต้นแบบกุนขแมร์อวดยอดเงินบริจาคที่ชาวกัมพูชามอบให้หลังค่ายมวยไทยโดนปิด จากกรณีที่ทีอาโก เทเซรานักชกบราซิลถูกริบแชมป์จากองค์กรมวยไทยโลกหรือ WMO World Muay Thai Organization ก่อนจะโพสต์ Facebook เปิดรับการบริจาคสนับสนุนตัวเขาได้ที่ทางอีเมล พร้อมโพสต์เลขบัญชีธนาคารประเทศกัมพูชา โดยให้เหตุผลว่าค่ายมวยที่เกาะสมุยประเทศไทยถูกปิด ล่าสุด แสนจันทร์ฤทีกุล ชื่อกัมพูชาของทีอาโก ได้อวดยอดเงินที่ชาวกัมพูชา ระดมบริจาคให้หลายราย โดยบางคนให้ถึง 100 เหรียญหรือประมาณ 3,000 บาทไทย เจ้าตัวได้โพสต์เฟซบุ๊กขอบคุณว่า ผมขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมหลังจากสูญเสียทุกอย่างในประเทศไทย หลังจากที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตาม ได้มีชาวเน็ตกัมพูชาเข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับตัดต่อรูปว่าเป็นขอทาน โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ของชาวกัมพูชาได้คอมเมนต์กันว่า เมื่อก่อนทำอาชีพนักมวย ปัจจุบันกลายเป็นอาชีพขอทานไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า beggars กุนขแมร์หรือขอทานกุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บริจาคให้ฉันหน่อย กัมพูชาโง่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ขอทานเขมรออนไลน์ ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า คืองงว่าเปิดรับบริจาคเพื่ออะไร ทั้งที่ตัวเองก็มีกินมีใช้มากกว่าชาวกัมพูชาคนอื่นๆด้วยซ้ำ ซึ่งพวกเขาลำบากกันจะตาย คนแบบนี้น่ะหรอที่รัฐบาลภูมิใจ ยกสัญชาติให้ ดูแลคุณภาพประชากรในประเทศของตัวเอง ให้ดีกว่านี้ดีกว่าไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บิดากุนขแมร์จบซีเกมเองก็ตกงานแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นขอทานเต็มตัวแล้วสินะ ทีอาโก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนแรกๆก็เป็นแบบนี้นานๆไป คงจะไม่ได้อีก 5-6 ปีข้างหน้าคงไม่มีใครบริจาคให้บ่อยๆ จะคอยดูไปยาวๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปอยู่เขมรไม่ถึงเดือน ได้วิชาจากเขมรอย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต่อไปต้องบริจาคให้นักมวยเขมรบ้างแล้วนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอทานคนใหม่ป้ายแดง จะกลับประเทศก็ไม่ได้ เพราะเปลี่ยนสัญชาติไปเขมรแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตอนนี้กระแสกำลังแรง ทำอะไรก็ดีไปหมด รอหลังจากหมดกระแสไป ไม่อยากจะคิดเลยสภาพจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักมวยเขาได้เงินมีเงินจากการสู้แต่เองขอรับบริจาคเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าติดนิสัยเขมรมาแล้วล่ะนิสัยขอทานแล้วแว้งกัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตามข่าวกันต่อไปหลังจบซีเกมจะมีขอทานป้ายแดงนั่งบนทางลูกรังหรือตามกำแพงวัด คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แถบนี้อยากเฟี้ยวจริงต้องอยู่ไทยเพราะไทยสุดทุกวงการ โรงแรมธรรมดาถึง5ดาวร้านอาหารธรรมดาถึงระดับไฮโซ รถสวยรถซิ่ง 7,000 ถึง 70 ล้านกีฬาก็ระดับโลกแทบทุกชนิดสินค้าแบรนด์เนมชั้นนำทุกแบรนด์ไม่มีอะไรไม่สุดนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยดูงานที่ไทยเลยเปิดรับบริจาคแถมได้ตังค์ด้วยสินะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่โทษคนเขมรแต่ขอสมน้ำหน้าไอ้คนจอมทรยศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเนรคุณอาชีพคบไม่ได้ความเจริญก้าวหน้าไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยอุบาทชาติชั่ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมแล้วที่อยู่ในเขมรจะได้ขอทานได้เต็มตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเขมรจะจนลงเพราะบริจาคให้คนนี้นี่แหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ